ว่านับจากนาทีนี้ตลอดไป ฉันจะรักเธอ
ขอเสียงปรบมือให้กับไบรท์โซโซนี่และก็เคนะฮะอยู่บนเวทีกันก่อนเลยนะครับ บอกได้เลยว่าความกดดันก็ตกมาถึงผมพิธีกรเหมือนกันนะฮะพูดผิดคิวด้วยนะครับ นึกว่าร้องจบแล้ว เอาละฮะ บอกให้ทั้งสี่คนนี้ได้ทราบอีกครั้งหนึ่งกระเป๋าของคุณนั้นได้ถูกเตรียมอยู่บริเวณด้านข้างเวทีนี้แล้วนะครับใครก็ตามที่ทางคณะกรรมการบอกว่าเลือกนะครับ ให้เดินลากกระเป๋าแล้วกลับเข้าห้องพักได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ถูกเลือกให้อยู่กับผมบนเวทีนี้ก่อนกันละกันนะครับมาดูกันครับว่าสี่คนนี้สองคนแรกที่จะมีโอกาสได้ก้าวเข้าไปสู่ นักล่าฝันตัวจริงอีกสิบสองคนจะเป็นใครนะครับเชิญ ครูก้องละฮะเอาครูก้องครับ
อยากจะ พูด ขออนุญาตใช้คำพูดของครูรักนะครับ ทุกๆอย่างคือเกมโชว์ และนี่ ผมอยากจะเลือกทั้งสี่คนเลย เพราะทุกๆคนล้วนแต่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง และคุณทุกคนวันนี้ทำโชว์ได้ดีมากๆทั้งสี่คนและทุกๆคนที่อยู่ณที่นี้ด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเขาทั้งสี่คนอีกครั้งนะครับ
ขออย่าลืมมิตรภาพที่พวกคุณได้มีในวันนี้และพวกคุณมอบบทเพลงเพราะๆให้กับผมคณะกรรมการทุกๆท่านและเทรนเนอร์ทุกๆคน แต่ยังไงผมก็ต้องเลือก ผมขอเลือก ไบรท์ครับ
ขอแสดงความยินดีกับไบรท์ด้วยนะครับ คุณคือคนที่คณะกรรมการเลือกให้ได้กลายไปเป็นนักล่าฝันตัวจริงหนึ่งในสิบสองคนครับเชิญลากกระเป๋ากลับเข้าห้องพักได้เลยนะครับ มาทางครูเป็ดบ้างครับ
ค่ะในความรู้สึกเป็ดเป็ดคิดว่ากลุ่มเป็ดเป็นคนที่มีเอกลักษณ์ทุกคนและมีเสน่ห์ทุกคน เราเลือกยากมากค่ะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะฝากทุกๆคนไว้คือหนูเก่งมาก วันนี้หนูทำโชว์ได้เก่งมากจริงเก่งจริงๆแล้วก็ขอบคุณครูทุกท่านด้วยนะคะที่ ที่เปลี่ยนเปลี่ยนพวกเขาได้จริงๆนะคะ แต่วันนี้ ก็ต้อง มันก็ต้องเลือก ขอเอาหมดเลยได้ไหมอ่ะ
ได้แค่คนเดียวครับ
เป็ดเลือกโซ่ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับโซ่ด้วยนะครับคุณครูเป็ดเลือกให้คุณได้กลายไปเป็นนักล่าฝันตัวจริงครับ ส่วนสองคนนี้ ยังไม่ต้องเสียใจนะครับเชิญโซ่ ลากกระเป๋ากลับเข้าห้องได้เลยครับ ยังไม่ต้องเสียใจยังมีโอกาสอยู่ครับหลังจาก ตัดสินครบทั้งสี่กลุ่มแล้วคณะกรรมการยังมีสิทธิ์นะครับที่จะเลือกพวกเขาอีกให้เป็นสี่คนที่เหมาะสมที่สุด กับนักล่าฝันตัวจริงนะฮะขอเชิญรอด้านข้างกับเพื่อนอีกสองคนก่อนเลยครับขอเสียงปรบมือให้สองคนนี้ด้วยนะครับ เสียงใครครับผม เสียงในบ้านนะครับอ่าฮะ